วันนี้พี่ต้นอยู่กับชบาแก้วหนึ่งวัน ใช้ชีวิตแบบชิลๆ กดไลค์หน่อยพี่ต้นจะได้มีตังกินข้าว
อยากเลี้ยงช้างอ่ะอะไรเนี่ยพี่ต้นแหละถ้าถ้าจะจำชื่อได้ เราคือคือคนหน้าสวยเห็นไหมเราสวยไหมเราน่ารักไหมโอเคโอเคโอเคอะไรด้านนู้น ตอนนี้ก็หมุนไม่หยุดเลยจำได้แม่งอะไร จำได้แม่งเลยรหัสรองพี่ต้น เขารู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงอาชบาแก้วเธอน่ารักจังอยากเลี้ยงช้างมาให้เราเลี้ยงไหม ได้เขาบอกโอเค เราคือพี่ต้นแต่สมมุตินะ ในเกมเราคือคนสวย การกล้วยไปไหน ถามหาการกล้วยแป๊บนึงการกล้วยไปไหนชื่อแกเอฟเฟกต์วูบวับฟูฟับเฟียวฟ้าว เขาเติม วี ไอ พี เลยนะเนี่ยระดับ วี ไอ พี เลยนะชาบาแก้วการกล้วยไปหาชู ทำไมอ่ะ โดนการกล้วยทิ้งหรอ เธอติดตามพี่ต้นนานยังใช่เขาบอกการกล้วยมีชู้ในลองถามดิ ติดตามตอนต้นปีติดตามพี่ต้นทางไหนทำไมคนนี้เขาเก่งอย่างเขารู้ยันรหัสลองผมผมเล่นรหัสนี้แต่ เอฟ ซี ผมบางคนนะผมเอารหัสจริงไปคุยด้วยด่าผมเฉย ติดตามทาง YouTube ขอบคุณมากๆเลย เราคือหน้าสวย มาอยู่บ้านเราไหม ตามมาฉันได้เลี้ยงช้างแล้วได้เลยครับบอก <laughs> จะจะเลี้ยงช้างเอาบ้านหลังไหนมาเลี้ยงช้างดีวะเนี่ยช้างต้องอยู่พื้นที่ใหญ่ๆดีนี่เลย พี่ต้นหน้าสวยนะวันนี้มาเป็นคนเลี้ยงช้างแล้วทำสบายเดี๋ยวฉันจะทำคอกช้างให้แกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยาวฉันเลี้ยงบ้าอะไรวะเนี่ย เออทำสบายอะไรนี่ไม่คิดว่ามันโอเคมันเวียนหัวอะไรวะคอกช้าง หิวไหม หิวโคตรโคตรหิวก็ไปซื้ออะไรกินเองนะหยอกหยอก <laughs> แกน่าจะกินเยอะ เอ้าแล้วเค้กไปไหนอ่ะเดี๋ยวเธอมีแต่ถาดอย่าบอกนะต้องไปเอาอยู่ร้านเค้กอ่ะเอาไปชิ้นเดียวก่อนก็ได้เอาไปเอาไป เอาไปกินแล้วเข้ามาให้กล้วยผมทำไมเนี่ย ขอขี่หน่อยจะขี่ช้าง ฉันเลี้ยงชบาแก้วนะเนี่ยโอ้ไม่ฉันได้ขี่ช้างเออมันขี่ได้จริงๆว่ะ โอ้โหเขามีอันนี้ด้วย แค่มี game pass ทุกอันเลยปะเนี่ยเร็วจัดเลยอ่ะ โอ้โหโคตรเร็วเลย เรามี speed สี่สิบห้าจริงๆหรอและติดล้อ โคตรเร็วเลยดูตรงเท้าเขาบอกดูเท้าช้างช้างติดล้อ ว้าวว้าวเลย เราเวียนหัว ฉันเวียนหัวกับผู้ชายคนนี้ แกเวียนไม่เวียนบ้าง เปิดเทอมยังอ่ะไหวปะพี่อะไรวะคลิปที่ผมอัดอยู่นี้น่าจะยังไม่ใช่ช่วงเปิดเทอมนะน่าจะลงหลังเปิดเทอมอันนี้ก็ดูก่อน <laughs> เปิดวันศุกร์วันศุกร์น่าจะใกล้ๆนี้ใช่ไหมอ๋ออ๋อลองถามกันดิอยากไปโรงเรียนไหม <laughs> บอกไม่อยากไปโรงเรียนฉันเห็นพวกแกคอมเมนต์อยู่นะว่าไม่ไม่อยากไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแล้วติดตั้งป้ายก่อน มาให้อาหารช้างได้ อยากอยาก อยู่ชั้นไหนแล้วเออปห้าพี่ต้นอยู่ปหก ปั่นไปเรื่อยเราอยู่ปสองย้ายเซิร์ฟนะ
Huh?
จริงเหรอเขาบอกอย่าพึ่งไป ย้ายก่อนเลย เราอยู่มหนึ่งชาบาแก้วอย่าทิ้งเราสิแล้วรถอะไรวะนั่นเฮ้ยถ้าเราหลุดเข้าไปในรถน่าจะออกนอกเซิร์ฟชาบาแก้วอย่าทิ้งเราเรายังอยู่ ไม่ง่วงเหรอท่านผู้ชมเชื่อไหมตอนที่ผมอัดอยู่ในตีสามครึ่งนะ <laughs> จะเช้าแล้ว ไม่นะไม่ง่วงไปเล่นในเมืองไม้แต่กลัวพ่อแม่ตื่น ได้ครับผมขณะนี้คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้องมาไงวะไปเราไปขี่ช้างเล่น ไปจุดเกิดทำไมเขาจำผมได้วะ โอ้ my god ให้อาหารช้างได้เดี๋ยวผมหาป้ายก่อน ให้อาหารช้างได้นะให้อาหารช้างได้ จะบาแก้วมาเองการกล้วยทิ้งเอ้าไข่ป่นเสพป่นไปเถอะให้อะไรกินกินได้หมดช้างเราน่ารักแกให้อะไรฉันแกให้นมเด็กน้อย แกเอานมขวดให้ให้ช้างกินทำอะไรกันอยู่คะ เลี้ยงช้างอร่อย <laughs> การกล้วยชบาแก้วฉันบอกอร่อยให้อาหารช้างได้โอ้มีคนมามุงดูช้างฉันเต็มเลยให้อาหารช้างเราได้นะให้ดี มีคนมาให้พ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินเขาให้อาหารช้างฉันละโอ้ไม่โอ้ไม่ เซิร์ฟเดิมอะไรวะให้อาหารช้างเราได้ ช้างเราน่ารักไหม ก็จอยให้เรามาไงก็เซิร์ฟเดิม <laughs> เหมือนเพื่อนคนนี้เขาจะออกจากเซิร์ฟใช่ไหมแล้วมาเจอช้างคนสีชมพูเนี่ยมันน่าจะแบบเป็นเพื่อนกันแล้วจอยมาหากันเจออย่างงี้ป่ะฉันแสบตาชื่อชบาแก้วมาชื่อ วี ไอ พี เนี่ย <laughs> ชื่อระดับ วี ไอ พี อันนั้นอะไรเวทีด้านนู้นคิดไม่ออกให้ถามชบาแก้วไปไหนดีชบาแก้วไม่ได้จอยนะกดเข้าร่วมกิจกรรมอยู่สนใจช้าง
Huh?
ไม่ขาย ไปทะเลกันไปไป ไปเราไปทะเลกับชบาแก้วชบาแก้วติดสปีดไปดิชบาแก้วไปด้วยกันนะโอเคชบาแก้ว เธอน่ารักจังชบาแก้วโอ้โหช้างเดินถอยหลังแบบแบบเมื่อกี้โอ้ไม่ชบาแก้ว จุดจุดจุด ทำไมรู้ว่าเป็นพี่ต้น ฮ่าฮ่าฮ่า เราจำชื่อไว้เดี๋ยวลง YouTube เลยรอดูนะ <laughs> อันนี้บอกตรงๆไปเลยอีโมจิดีใจ ดีใจจุงเบย อีอีเดี๋ยวเราว่ายน้ำก่อน ช้างก็มาว่ายน้ำกับเรา โอ้ไม่ ไปเล่นน้ำกันชบาแก้วเล่นน้ำกับฉัน โอ้ไม่นี่มันโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย สนุกไหมสนุกไหม นอนพักก็ได้ สนุกสนุกสรุปก้านกล้วยไม่มาเลยเหรอ แล้วตัวละครฉันทำไมมันไหลไปแบบนั้นวะเนี่ยตามหาก้านกล้วยอย่างเดียวมีแล้วแต่เขาไปนอนเอ้านายบอกเขาไปมีชู้ อ๋ออ๋อแล้วก้านมะยมล่ะ แล้วก้านมะม่วงอ่ะ <laughs> จุดจุดจุด ไม่มี มีมีเธอไปดูไหม ฮ่าฮ่าสงสัยดูผิดรู้จักแต่ก้านปลาติดคอ จัดไปฮ่าฮ่าฮ่า กลับบ้านกันเถอะคำละมาเราพร้อมจะขี่ช้าง นี่ให้ฉันขึ้นดี <laughs> ชบาแก้วเราจัดหนักจัดเต็มน้องคนนี้เขามีทั้ง game pass วี ไอ พี ทั้งพรีเมียมเลยนะท่านผู้ชมผมว่านะสุดจัดเลยอะเธอมี game pass ทุกอันเลยเหรอถามเขาดิสุดจัดวะรหัสนี้ เราต้องติดทางไฟซะหน่อย ยังไม่มีทุกยังไม่มีทุกอันเป้าหมายมีบ้านใหญ่อยู่ ขอให้ได้เร็วๆนะอีอีกับภัยพิบัติอ๋อ game pass ภัยพิบัติก็คืออะไรวะเนี่ย แล้วก็บ้านใหญ่เขาน่าจะเป็นอันเนี้ย Estate Unlock แล้วก็บ้านยี่แปดบ้านยี่แปดก็ Land Unlock หรือเปล่า เคเคเขาบอกเพื่อนเธอไปไหนหมดอ่ะตกแต่งคอกช้างก่อนนี่เราเลี้ยงช้างแล้วตกแต่งคอกช้าง สรุปเพื่อนแกไปไหนหมดย้ายเซิร์ฟแล้วทุกก็ด่ากันอยู่ <laughs> ด่ากันอีกแล้วเหรอ ทำไมแกชอบด่ากันจังวะใช่ บ้านยี่สิบเอ็ดให้อาหารช้างได้บ้านยี่สิบเอ็ดให้อาหารช้างได้มีคนมาเปล่าวะโปรโมทให้คนมาเที่ยวฮ่าฮ่าไม่มีใครมาให้อาหารช้างฉันเลยฮ่าฮ่าเขาบอกมีคนมาเปล่าวะเรามาตกแต่งบ้านเราดิมีอะไร มาให้อาหารช้างบ้านเราได้นะ จะนอนตอนนะตอนไหน <laughs> จะนอนนอนตอนไหนนี่ฉันจะง่วงแล้วถามเฉยๆจะตีสี่แล้วตีสามไกลตีสี่รอนอนพร้อมเรา เดี๋ยวคลิปฉันตัดไม่ถึงสิบนาที ตีสี่สี่สิบวิอะไรตีสี่ ไม่ต้องนอนตีสี่ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ใครเขานอนกัน เรายังไม่นอนเลย เดี๋ยวเขาไม่นอนจริงๆทำไงวะหยอกหยอกนอนเถอะ บ้านยี่สิบเอ็ดให้อาหารช้างได้จุดจุด เนี่ยมาจุดจุดอะไรทำไมมันเงียบเหงาจังวะบ้านเราฉันเลี้ยงช้างนี่มันเงียบเหงาจังเลยโปรโมทเอาอะไรวะเดี๋ยวติดไฟสักหน่อยไปเล่นในเมืองอีกไหม <laughs> มันเงียบเหงาไม่มีใครมาเล่นบ้านเราเลยส่วนบ้านตรงข้ามนี่ก็บ้านหรูหราก็เงียบอะไรคนเก่งเขาไม่นอนกันได้ได้ ใช่ใช่ไม่ต้องนอนล้อเล่นนอนนะพวกแกโอ้โหรถแห่มาละรถแห่ มีลำโพงลำโพง ไปแล้วโอ้โหผู้ช้างวิ่งอย่างพลิ้วแล้วคนนี้แกก็ยัง ยังไม่เลิกปั่นโอ้ ฟังนั้นเรามีผัวแล้วเราถามอายุคุณก็ไม่บอก ส่วนคนด่ากันนั่นนี่ก็มาให้อาหารช้างได้ให้อาหารช้างเราได้ เราจะไปแล้วนะชบาแก้วเคเค เราพี่เกตัวจริงไปละ มันท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ <laughs> ฉันมาเจอคนที่รู้จัก ขอบคุณมากน้องเขาน่ารักมากๆก็ตามผมมาเลยเอามามาปิดคลิปด้วยกันพี่ต้นพี่ต้นฮ่าฮ่าฮ่ามาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าน้องคนนี้คือใครก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะเออ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้ว